ขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้านะครับวันนี้ก็ มาถึงหนทางของคริสตจักรตอนที่28นะครับ ก็นำเสนอมาทั้งหมด27ตอนนะครับ สิ่งที่นำเสนอมานี้เพื่อเป็นการ หนุนใจพี่น้องนะครับ ที่ดำเนินชีวิต ในการนำพาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างถูกต้องแล้วก็ เป็นไปตามน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นไปตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับแล้วก็ ไม่อยากให้ผิดเพี้ยนไปซึ่งปัจจุบันเนี่ย คริสเตียนทั่วโลกนี้นะแล้วรวมทั้งคริสเตียนในประเทศไทยเนี่ยที่ไปรับ ที่รับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย ก็นำ ความเชื่อดั้งเดิมตัวเองมาผสมผสานในคริสตจักรเนี่ย ในสถานที่ประชุมนะ ซึ่งมันก็ทำให้มันไม่ถูกต้อง เช่นนำ การร้องเพลงแบบชาวโลกมาหรือว่าการแต่งตัวแบบแปลกประหลาดออกมาหรือว่าการร้องเพลงถวายพระเจ้าอะไรเงี้ยนะ แต่งตัวประหลาดออกมาแล้วก็เหมือนมีการแสดงละครอะไรซึ่งบอกว่านี่เป็นการถวายพระเจ้า ในพระคัมภีร์ไม่มีเลยสักอย่าง คือเรา ต้องถามตัวเราเองว่าการที่เราเป็นคริสเตียน ที่ถูกต้องเนี่ย เราเอาถูกใจถูกต้องคือถูกใจตัวเองหรือว่าถูกต้องตามตรงตามพระธรรมคัมภีร์ มันมีสองอย่างคือ ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องตามพระธรรมคัมภีร์ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ ฉะนั้นก็อยากจะเน้นให้พี่น้องเนี่ย ดำเนินชีวิตตามการนำพาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ มันอาจจะขัดความเชื่อดั้งเดิม ก่อนที่พี่น้องจะมารับเชื่อในองค์พระเจ้านะครับ สำหรับวันนี้หนทางของคริสตจักรตอน ที่28เนี่ยที่ผ่านมาก็ได้พูดถึง พระธรรมคัมภีร์ในวิวรณ์ ได้พูดถึงคริสตจักร ทั้งสี่ คือคริสตจักรทั้งสี่เนี่ยตั้งแต่ ยุคโรมันคาทอลิกเป็นต้นมาก็มีคริสตจักรทั้งสี่ มีลักษณะเหล่านี้มาเกิดขึ้น ต่อมาก็มีการ สืบต่อเนื่องกันมา อันนี้ก็เป็นเราก็จะเห็นลักษณะเฉพาะว่ามียุค โรมันคาทอลิก มียุคโปรเตสแตนต์ ในยุคโปรเตสแตนต์เราก็จะเห็นว่ามีการแยกตัวออกมามากมายเป็น คณะต่างๆมีความเชื่อมากมายแตกมาแต่องค์พระผู้เจ้าเนี่ยต้องการให้คริสเตียนเนี่ย ดำเนินไปตรงตาม พระคริสตธรรมคัมภีร์ล้วนๆตามการนำพาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ฉะนั้นโปรเตสแตนต์เนี่ย ฟิลาเดลเฟีย และโอริเกะล้วนต้องสืบต่อเนื่องไปก็จนฝ่าที่องค์พระผู้เจ้าจะเสด็จกลับมา ดังนั้นพี่น้องที่รักวันนี้พี่น้องซึ่งเป็น บุตรทั้งหลายขององค์พระผู้เป็นเจ้า ต้องเลือกว่าหนทางของคริสตจักรของตัวพี่น้องเองนะ พี่น้องจะเลือกว่าจะเป็นแบบโรมันคาทอลิกหรือจะเป็นแบบโปรเตสแตนต์ พี่น้องจะติดตามความเป็นหนึ่งของโรมันคาทอลิกหรือจะติดตาม โปรเตสแตนต์ที่มีคณะนิกายมากมาย หรือ พี่น้องจะเลือกปฏิบัติตามหนทางของฟิลาเดลเฟีย หรือเคย มีช่วงเวลาหนึ่งที่ฟิลาเดลเฟียแต่วันนี้นะมีชีวิตอยู่ในสง่าราศีของ ในอดีตที่ประวัติผ่านมาโอ้อวดสง่าราศีของ ตัวพี่น้องเองนะ เป็นคนที่อยู่ในลาโอดิเกะนะ ฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องจำไว้ว่าเมื่อมนุษย์เริ่มมีความเย่อหยิ่ง ต่อเบื้องพระขององค์พระเจ้าแล้วเนี่ยก็จะออกห่างจากชีวิต ไม่เห็นความเป็นจริงออกจากชีวิตในการดำเนินชีวิตไปตามการนำพาจากพระวิญญาณไม่เห็นความเป็นจริงก็คือไม่ดำเนินชีวิตตามนำพาจากพระวิญญาณด้วย หลักความจริง แต่ก็ อยากให้พี่น้องเนี่ยจดจำประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาว่า มันมีการดำเนิน หนทางของจักรที่ผิดพลาด แต่ว่าเนื่องจากว่าในยุคมาร์ตินลูเทอร์เนี่ยก็พระเจ้าก็ได้ส่องสว่างตัวมาร์ตินลูเทอร์จนกระทั่งวันนี้ ก็ส่องสว่างนะวีรชนคริสเตียนอีกหลาย รุ่นต่อมาหรือสิทธิชนในยุคต่อๆมาเนี่ย ก็ได้รับการเปิดเผย จากองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยการอ่านพระคัมภีร์ ก็ส่องสว่างออกมานะ แล้วก็ผนวกกับการนำพาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉะนั้นพี่น้องทุกคนนะ ต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรนะมีความคิดเห็นของ พี่น้องทั้งมวลนะแล้วก็มีการปรึกษา ทุกๆคนนะพี่น้องทุกคนเช่นเดียวกับระบอบประชาธิปไตยแต่ไม่มีความสัมพันธ์ของพระกายเลยไม่เข้าใจการผูกมัดของพระกายไม่รู้ถึงอำนาจและชีวิตของพระกายไม่อาจรู้จักความรักระหว่างพี่น้องฉะนั้นนะ เราจะต้องอะไรนะ มีความผูกมัดกันในพระกายแล้วก็มีอำนาจ แล้วก็มีชีวิต อยู่ภายใต้การนำพาอยู่ในพระกายโดยการนำพาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราต้องมีความรักกันในพี่น้องฉะนั้นคริสเตียนเนี่ยจะต่างคนต่างอยู่ไม่ได้ก็ต้องมีการ ดำเนินชีวิต นี่การดำเนินชีวิตในการอยู่ในยุคฟิลาเดลเฟียอย่างต่อเนื่องเนี่ย ที่จากทั้งสี่ที่แตกต่างกันนี้ต้องดำรงสืบต่อไป พี่น้องจึงเห็นว่าต้องสัตย์ซื่อ ดำเนินอยู่ในฟิลาเดลเฟียต่อไป จงอย่าอยากรู้อยากเห็นเที่ยวไปถามว่าโรมันคาทอลิกเป็นอย่างไร คนที่อยากรู้อยากเห็นมักพบกับความเสียหายและจงอย่าไปสัมผัสกับคณะนิกายของโปรเตสแตนต์อันนี้ก็ไม่ใช่หนทางของพระเจ้าฉะนั้น ก็เป็นข้อเตือนระวังไง คือสำหรับพี่น้องที่ยังไม่เรียกว่าแข็งแรงพอหรือไม่เข้มแข็งพอเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดการสะดุดล้มหรือว่าการเดินทางในหนทางที่ผิดเฮ้ย เราอาจจะติดเอ้ยโอ้โหเราไปเห็นโรมันคาทอลิกเขามีระเบียบแบบแผนเขาแต่งตัวดีเว้ยมีบาทหลวงมันดูขลังศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็ติดสมัยก่อนที่ยังไม่ใช่พระเจ้าเป็นพุทธไงนะศาสนาพุทธเนี่ยก็ พอเราไปเห็นของโปรเตสแตนต์เขามีแบบโอ้โหมีคอนเสิร์ตมีร้องเพลงมีอะไรเงี้ยซึ่งมันดูดีนะนั่นนะก็เลยไปตามกระแสก็เลยหลงทางอ่ะ สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่หนทางของจักรไม่ใช่หนทางของพระเจ้าฉะนั้นในพระคัมภีร์ทำให้พี่น้องเห็นอย่างชัดเจนว่ากระบวนการเคลื่อนไหวของโปรเตสแตนต์ทั้งหมดมีการ อวยพรของพระเจ้าก็จริงนะแต่ก็มีการพิพากษาปรับโทษอยู่มากมายใช่ฮะทุกวันนี้ เราเห็นว่าบางคริสตจักรก็เน้นเรื่องการอัศจรรย์ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่แก่นเลยมันเป็นแค่เปลือก แล้วพระเยซูคริสต์ยังไม่ได้บอกว่าทุกคนมาเชื่อเพื่อให้เกิดการวางมือ รักษาโรคการอัศจรรย์อะไรมันไม่ใช่นะแล้วก็ วันนี้นะพี่น้องจะต้องเรียกว่าดำเนินชีวิตนะ ที่ไม่อยู่ในหนทางของ คณะนิกาย นะดำเนินชีวิตที่เป็นการเรียกว่า มีชีวิตที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขจากการนำพาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเดียวแล้วก็อยู่ในภายใต้พระกาย ขององค์พระผู้เป็นเจ้านะ นั่นแหละ วันนี้พี่น้องก็ถึงจะมีชีวิตอย่างมีสง่าราศีฉะนั้นในอดีตในประวัติที่ผ่านมาการโอ้อวดสง่าราศีของพี่น้องนั้นเป็นคนที่อยู่ในลาโอดิเกียก็ขอพี่น้องจำไว้ว่าเมื่อมนุษย์เริ่มมีความเย่อหยิ่งต่อพระเจ้าก็จะออกห่างจากชีวิต นะ เนี่ยขอบคุณพระเจ้านะครับก็เป็นการตำหนิมากมาย จากการนำพาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พี่น้องได้เห็นนะครับขบวนการเคลื่อนไหวของโปรเตสแตนต์มีการอวยพรพระเจ้าแต่ว่าก็มีการพิพากษาปรับโทษมากมาย ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เป็นการตำหนิติเตียนเพื่อมุ่งหวังให้พี่น้องเขาเรียกว่าสุกงอมในวิญญาณเติมโตในวิญญาณแข็งเข้มแข็งในวิญญาณ ในวันทุกวันนี้เราจะเห็นว่าคริสตจักรหลายแห่งเนี่ยก็มีการผิดเพี้ยนไปมากมายเลย เช่นการถวายทรัพย์เนี่ยก็จะเน้นกันเป็นโอ้โหเป็นหูดับตับไหม้เลย มันก็ทำให้พี่น้องหลายคนไม่อยากไปประชุมเพราะว่ามีการถือถุง ซึ่งในพระคัมภีร์ธรรมบอกว่าการจะทำอะไรก็ได้มือขวาต้องไม่ให้มือซ้ายรู้นะ เวลาจะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการเปรียบเทียบว่า ทำไมเราถวายทรัพย์มึงต้องถือถุงมาไม่ใช่ต้องถวายเป็นการรับนะพี่น้องต้องถวายเป็นการรับแต่ปัจจุบันนี้คริสตจักรในคณะโปรเตสแตนต์หรือเป็นคณะนิกายต่างๆเนี่ย ได้ผิดเพี้ยนไป ทำอะไรซึ่งผิดไปจาก ผิดไปจาก หนทางของพระเจ้าฉะนั้นนะ วันนี้ที่ออกมาพูดในหนทางของพระเจ้าก็คือว่า เมื่อพี่น้องมาเจอหนทางที่ถูกต้องแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปเสาะแสวงหาหรือไปไต่ถามว่าเฮ้ย คาทอลิกเป็นยังไง เขา เราก็ไม่สนใจบางทีการที่เราไปสนใจในเรื่องคาทอลิกทำให้บางทีเราหลงนะหลงทาง เราก็อาจจะไปอยู่กับคาทอลิกเลยบางทีเราไปสนใจเรื่องคณะอื่นเราก็ไปเลย เราเห็นเขาต้อนรับดีโอ้โหเขารับรองเราดีเราก็ไป ฉะนั้น ก็วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับเราจะต้องอยู่ในหนทางขององค์พระเจ้าอย่างแท้จริง นี่คือหนทางของคริสตจักรขอบคุณพระเจ้านะตอนที่28แล้วนะครับก็ หวังว่าจะเป็นการหนุนใจพี่น้องที่จะ มีการนำพาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อยากสิ่งที่อยากจะให้เน้นก็คือว่า ถ้าเราพี่น้องมีการแสวงหาเป็นการส่วนตัวอ่านพระคัมภีร์ ไม่จำเป็นจะต้องไปอ่านแบบที่เขาบอกว่าวันหนึ่ง4บท ปีหนึ่งให้ครบทั้งเล่มเราอ่านช้าๆไม่ อ่านแบบเขาเรียกว่ากินแบบย่อยค่อยๆเคี้ยวไม่ต้องมุมมาม บางทีเราอ่าน4บท4บท4บทแบบมุมมามอ่ะเราก็ไม่เข้าใจว่า องค์พระผู้เจ้าตรัสผ่านอะไรไม่เข้าใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำพาอะไรเกิดจากเรา ฉะนั้นวันนี้เราต้องมาย่อยพระธรรมคัมภีร์อย่างช้าๆเราจะได้เรียกว่าไม่ อยู่ในหนทางที่ไม่ถูกต้องเราจะได้อยู่ในหนทางของคริสตจักรอย่างแท้จริง ฉะนั้นเราจะได้ไม่รับการปรับโทษเหมือน